โอเคมาแล้ว
รถมันเจ๋งอ่ะขี่ไม่ได้อ่ะ หรือเปล่า
เออ
โอ้พี่กี
โอ้ยดิบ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 ดิ้บดิบ
โอ ยดิบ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 เลยดิบเลย
เหยียบแรงเกินเหยียบแรงเกิน
แรงเกิน มันใส่เกียร์มันถอดเกียร์ไม่ได้เพราะมีระบบ
ระวังระวัง
เกียร์ไม่
ระวังระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย
เอ
ขับดีๆขับดีๆหน่อย
เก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  เดี๋ยว ระบบโอ้ไม่ใช่ moonwalk อันนี้เขาเรียกว่า กูใจ กูจะดิฟ
เร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้ว290เอง
โอ้ นี่แค่ control ก็เปิดอยู่
เค
แค่เลี้ยว
สวยอยู่สวยอยู่
เมื่อก่อนไปตรงนู้นตอนนั้นน่าจะข้ามได้อยู่
เออนั่นดี
ชิเกือบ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 
<laughs>
เออฉันก็ตกใจหมด
ระวังระวังระวัง
นี่ผมสามารถเอาเท้าล็อกความเร็วได้แบบล็อกความเร็วที่280
เออ
กิโลเมตร
นั่นดี
ต่อชั่วโมงเหยียบอีก เออเหยียบเลยเหยียบเลย ผมสามารถไปได้อีกไปได้อีกได้ครับไปได้อีกไปได้อีกได้ครับไปได้อีกได้ครับเชื่อผมเถอะผมไปได้อีกได้
<laughs>
เฮีย300 310เฟอร์รารี่ไอ้เหี้ยเฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่ ไอ้เหี้ยเฟอร์รารี่
โอ้โห ตรงมากเลยอ่ะ
ถ้าจอยพวงหลุดขอบออกมาได้ร้องเลย
<laughs> เออได้ดี ระวังระวัง
มองอยู่แล้ว
โอเคสวยงามสวยงามสวยงาม
ไป ตกใจกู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 ตกใจ
<laughs> ได้ดี โอ้วิ่งแค่สองวิ่งสุดๆได้แค่290เอง
กูสาวเบานะ อันนี้ขนาดแค่ A3 TP นั่นนะ
เออนั่นดี
กราฟิกมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
เออนั่นดี
เฮ้ยเหี้ยปุ่ม เหี้ยกูตกใจหมด
<laughs> โอ้โหโคตรตรงอ่ะ <laughs> ตรงมาก
เออ ตรงเกิน
เออนั่นดี ชะลอชะลอด้วย โอเคโอเค ไปตรงไปตรงไปโอเคโอเค ระวังระวังชนระวังชน
โอ้ยจอยพงไปไม่เป็นแล้วเนี่ยโอ้ยเชี่ย
เออนั่นดี
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เบรกด้วยเบรกด้วยเบรกด้วย แต่ตรงไปไม่ได้อีกแล้วเบรกด้วยเบรกด้วย น่าถูกต้องดีมาก ดีมากเลย <laughs> เอ้ยเบรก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 
ไอ้กูเสียวกูสุดเลยอ่ะ
ระวังระวัง
ถ้า Driving City มี multiplayer นะกูแบบโป้มากู
เออ City Car Driving โอ้ดูเฟอร์รารี่ เบรกเบรกด้วยเบรกด้วยเบรกด้วย
ขนาดไม่มี traction control นั่นน่ะเปล่าวะมันไม่มีน่าจะไม่มี
เออ เออนั่นดี
โค้งนี้จำไม่ผิดเหมือนในเรื่องอะ
นั่นดี เบรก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  เข้าอุโมงค์แล้วได้เวลาเข้าอุโมงค์แล้ว ระวังระวังระวัง
ไม่เชี่ย
ระวังระวังระวัง
สกิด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 เฉยๆรถไป understeer
คือ เบรกเบรกเบรก โอเคดีมาก อุ้ย
อะไรพี่คือผมตกใจ กูก็ตกใจเหมือนกันเลยโอ
โค้ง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 
้
หลุดโค้งหลุดโค้ง
แล้ว อันนี้เคยเห็นในเกมอยู่
เออนั่นดี
เคยเห็นในเกมมองกลางอยู่แป๊บนึง
เออ
มองไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงเบรกก่อน อะไรวะ นี่ ปลุก
โอเคใช้ได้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 
จอยพวงก่อน ปลุกจอยพวงก่อนปลุกจอยพวง
เออ
นี่วังกลาง midnight หรือเฮียอะไรหรือวังกลาง day เหรอเออเฮียนะ
เออ
เฮีย เบรกก่อนเบรกก่อนไอสัตว์เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
เอ้ยระวังระวัง
จีเบรกก่อนเบรกก่อนโอ้
โอเครอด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 
เฮียรอดกัน โอ้ไม่มีเบรกมือเอ๊ะ โอ้ก็ต้องปิดใจ control ก่อนดิไฟ ไอ้ เฟอร์รารี่มันขับเคลื่อนล้ออะไรวะขับเคลื่อนรถเครื่องวางกลางเหรอ
เออได้ดี
เป็นเครื่องวางกลางหมดเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันมองไม่เห็นนี้ แป๊บนึงนะพี่
โอเคโอเค เฮ้ย
เฮ้ยพี่
โอ้โอ้โอ้ โอเคโอเค รอดแล้วรอดแล้ว
รอดบ้าเลยตะกี้เดียวตะกิดนิดเดียว
ระวังระวัง
โอ้ย
ล้อ
ตะกิด
ล้อห้ามหักนะ
นิดเดียว
ห้ามล้อหักนะ
เป้าหมายของเกมคือเฮียอะไรวะห้ามล้อหัก
เออ ล้อหักนี่ซวยแน่ๆเลยถึงจะปิด damage แล้วก็ยังล้อหักเลย
จอยพงหยุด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 
เออ ห้ามชนแรงนะห้ามชนแรง <laughs>
นี่เหมือนเกมกันทูริสโมเลยทำจอยอย่างงี้
เออ
เอ้ยอันนี้ดูง่ายกว่าเยอะเลยวะ
นั่นดี
เฮ้ยเฮียลืมเบรก
ระวังระวังระวัง ระวังเลย
ระวังดิพี่
เฮ้ยโอ้ยกระโดดกระโดด ตัวดีตัวดี
มุมกล้องแบบนี้ถือว่าดูง่ายกว่าเยอะเลย
เออนั่นดี
มันรถ understeer เอ๊
เออ โอ้ชิวๆเลยชิวๆ ชิว
มันไม่ชิวก็เพราะรถแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
ๆเออนั่นดี ตรงนี้มันแคบจังวะ เบรกเบรกด้วยเบรกด้วย โอเคดีมาก ระวังระวังระวัง
ไอ้เจ้ากระโดดแม่งไม่มีเหี้ยเลยขอขับดีๆก่อน
เออโอเคโอเคโอเค
นี่โค้งต่อไป นี่โค้งนี้เลยนี่จะไม่ดึงโค้งอะไรวะจำไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ย
พี่กิดโอ้โห โอ้ยเหี้ยยา
เบรกอยู่เนี่ยโอ้ยโอเครอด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 
ไม่ว่ารถกูไม่รอดไอ้เหี้ย ไม่มีเลยผมจะขอเปิดก่อนนะ
เออเออนั่นดี
โอ้ช่วยนิดนึงใช้แค่ control ช่วยนิดนึง
เออนั่นดี
นิดนึงเลยแหละช่วยนิดนึง
เออนั่นดี
ไอ้ทางนี้ไม่เคยไปว่ะด้านบนแบบช่างมันเถอะ
เออ
นี่จุดนี้จุด story mode ไอ้เหี้ยจำไม่ผิดฝั่งนี้เลย
เออ เออคุ้นๆเลย
ที่แม่งเล่นกันทีแต่ละทีแม่งก็โอ้มา
เออ
นี่จุดฝั่งนี้ผมเคย ช่องลอดโดยไม่เสีย
เออนั่นดี
เอาเบรกแล้วไอสัตว์ อ้าวแค่ไปไหนวะเนี่ย
กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่
หายไปเลย
กำลังไปอยู่
เดินไปโอเคโอเคโอเค
ชนชนชน
อ๋ออ๋อ ของผมนี่สะกิดเลย
เออนั่นดี รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เดี๋ยวผมรอโอ้โหเดี๋ยวหาที่จอดที่จุดก่อน จอดก่อนที่จุด ที่จอด
โอ้รถไฟ <laughs> สุดเกินรถไฟ รถไฟระบบแอนิเมชัน เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ ปิงพี่ปิง17กว่าๆผมปิงสองกว่าเอง พอละเยี่ยม
<laughs>
ได้จุดจอดโอ้ my god เราไปฝั่งไอ้ข้อทางสอบดีกว่า
อืมนั่นดิ
แป๊บนึงนะ
โอเค รอดรอด
วิ่งลูปซะหน่อยลองดูดิ
อืม
วิ่งลูปหน่อยอันนี้ ขอวิ่งลูปหน่อยดิ วิ่งลูปหน่อยโอ้ย สะกิดเฉยๆสะกิดเฉยๆ
เฮ้ย โอ้ยควันเยอะควันเยอะระวังระวัง
โอ้พี่ผมสะกิดเฉยๆรู้ตัวอีกทีรอบหายข้าง
เออนั่นดี
ล้อหายข้างนึงยังไงเดี๋ยวให้ดู อ้าว ไปไม่ได้แล้วโอเค
<laughs>